ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงกะทิ แกงกะทิ มะเขือกันจ้าเพื่อนๆ โอเคบอ I make cooking for student and uh, เด็กเล็กเด็กโตนะจ้า วันนี้เราจะมาแกง กะทิ ไก่มะเขือค่ะทุกคน เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ ใส่พริกแกง อันนี้พริกแกงนี้ไม่เผ็ดเลยนะคะทุกคน ไม่เผ็ดเลยค่ะ โอ้ยหม้อก็กระตะแล่นนี้ลูก จักว่าเป็นจังได้ ฝนตกค่ะพี่น้องจ้า ฝนจะตก ฟ้ายังส่งทาง ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า ก่อนจะ ก่อนจะจากลา ก็ช่างง่ายได้ ฝากข้อฝากเพียงข้อความ มาตัดเยื่อใย เอาละเอาละ เราต้องเติมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอ้ย กิน เติมไปเรื่อยๆคั่วจน พริกแกงเราหอมเราคิดว่าหอมได้ที่แล้วเราถึงจะใส่เนื้อไก่ค่ะทุกคนเนาะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพริกแกงนี่ไม่มีความเผ็ดเลย เผ็ดนิดเดียว Spicy a little spicy a little bit ค่ะทุกคนเนาะ เบบีสามารถทานได้ เราจะคั่วไปเรื่อยๆเราถึงจะใส่ไก่นะ ทุกคน คั่วให้พริกแกงมีกลิ่นหอมก่อนนะคะเพื่อนๆโอเคคิดว่าน่าจะ ได้ที่บ้างแล้วเนาะ ขณะที่เราคั่วเราก็ ใส่เกลือไปนิดนึงก็ได้นะคะเราใส่เป็นเกลือไอโอดีน หม้อข่อยมันเป็นหยังละก้นมันน้อยบ่พี่น้อง เราจะใส่ไก่ที่เราหั่นไว้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยโอ๊ะโอ๊ะค่ะ โอ๊ะ คั่วไก่ไปอีกนะคะเพื่อนๆ เนาะ โอเคบ่ แกงกะทิ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเสร็จนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการ รับชมคลิปของกนกกรนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากมายจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ